ปลาทอดบนกระทะเหล็กเป็นอาหารที่มีบรรยากาศที่สุดในถนนเกาหลี เลือกใช้ปลาทะเลราคาถูกมาทำการแล่และทอดสดๆ ใช้อุณหภูมิสูงของกระทะเหล็กล็อกความสดนุ่มภายในไว้ จากนั้นทอดจนได้กลิ่นปลาหอมเย้ายวนลอยไปทั่ว กลายเป็นของว่างที่ร้อนแรงที่สุดบนกระทะเหล็ก ปลาทอดแบบนี้มักจะขายไม่ถึง 2 ชั่วโมง ก็จะถูกแย่งซื้อจนหมด เจ้าของร้านก็ใช้ข้อได้เปรียบนี้ เปลี่ยนชีวิตจากปลาตากแห้งได้อย่างรวดเร็ว เรามาถึงตลาดซูยุกที่ถนนโดงในเขตคังบุกของโซล เจ้าของร้านลุงปักกลับมาที่ร้านแต่เช้าเพื่อเตรียมวัตถุดิบ ความอร่อยของปลาทอดไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลาทอด แต่เป็นการแล่และเตรียมที่มีรายละเอียดมากในช่วงแรก ดอกไม้ทองที่ละลายน้ำแข็ง ลุงใช้กรรไกรตัดครีบปลาที่มีผลต่อการรับประทานออกทีละอัน เก็บเฉพาะปลาและหมูเป็นของย่างสุดท้าย จากนั้นจับเหงือกปลาแล้วดึงออก พร้อมกับไขมันและอวัยวะภายในที่อยู่ข้างใน ทั้งหมดนี้ต้องทำอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้เนื้อเสียหาย ปลาฮ่องกงที่ผ่านการจัดการดูน่ารับประทานและน่าสนใจ จากนั้นนำปลาหกเส้นที่แช่แข็งออกมา วางลงในอ่างใหญ่แล้วเติมน้ำเพื่อให้ละลาย รอให้ด้านหนึ่งละลายพอสมควรแล้วกลับด้านเพื่อทำให้ละลายต่อ จากนั้นยกขึ้นไปวางบนเขียง ใช้มือแยกปลาออก ทำตามขั้นตอนก่อนหน้านี้ ใช้กรรไกรตัดครีบปลาที่มีผลต่อการรับประทานออกทีละอัน ปลาที่ยังไม่ละลายหมดทำให้ช่างมีอุปสรรคบางอย่าง ปลาชนิดนี้มีขนาดใหญ่และหนากว่าปลาฮ่องกงก่อนหน้านี้ ดังนั้นต้องเปิดท้องและแบนให้เป็นแผ่น เพื่อให้ทอดได้ทั่วถึง หัวปลาที่มีผลต่อรูปลักษณ์ก็ต้องทิ้งอย่างไม่ลังเล การทำแบบนี้จะทำให้ปลาหกเส้นดูน่ากิน ต่อไปต้องจัดการกับปลาหมึกที่ขายดีที่สุดในร้าน เริ่มจากแยกหัวและตัวออกก่อนแล้วขุดเอาอวัยวะภายในออก ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้ตัวปลาหมึกแตก ส่วนหนวดต้องตัดถุงน้ำดีออก เอาต้าและฟันที่มีผลต่อการบริโภคออกให้สะอาด สุดท้ายก็เสร็จสิ้นการเตรียมปลาหมึกแบบหยาบ จากนั้นก็ปล่อยปลาหางยาวทั้งกล่อง ใช้โอกาสที่แช่แข็งเพื่อตัดครีบหลังที่ต้องจัดการออก สำหรับลุงปักแล้ว นี่คือปลาที่จัดการได้ง่ายที่สุด ไม่ช้าไม่นานก็สามารถจัดการปลาทั้งกล่องเสร็จ จากนั้นเราก็เดินตามมาที่จุดทำงานนี้ ก่อนที่จะย่างต้องคลุกแป้งชั้นหนึ่งก่อน วางปลาหมึกที่ล้างสะอาดลงในถาดสแตนเลส ตบแป้งลงเบาๆ วิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาที่ทอดมีรสชาติกรอบและหอมมากขึ้น จากนั้นเทน้ำมันลงในกระทะที่ร้อน วางปลาหมึกลงบนแผ่นเหล็กอย่างเรียบร้อยแล้วเริ่มทอด เมื่อทำงานเสร็จแล้วให้เติมน้ำมันอีกครั้งเพื่อปิดท้าย ทั้งหมดนี้ให้ใช้ไฟกลางค่อยๆทำไป และลุงปักจะคอยกลับปลาตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าปลาจะได้รับความร้อนอย่างทั่วถึงจากในสู่ภายนอก เมื่อเสียงน้ำมันกระเด็นดังขึ้น ปลาหมึกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และทิ้งร่องรอยของความกรอบสีทองไว้บนตัวมัน ลุงจะใช้พายตักปลาขึ้นทีละตัวแล้ว วางลงบนตะแกรงเพื่อให้ระบายน้ำมัน ปลาหมึกสามตัวเป็นหนึ่งชุด ราคาขายอยู่ที่ไอวอน จากนั้นให้ตั้งกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันต่อ ทำเช่นเดียวกันกับปลาซาดีน โดยใส่ลงในจานเหล็กแล้วคลุกแป้ง จากนั้นวางลงบนแผ่นเหล็กร้อนจัดเพื่อเริ่มทอด ไม่ต้องใส่รสชาติ ต้องรักษารสชาติสดใหม่จากทะเลไว้ให้ครบถ้วน เมื่ออุณหภูมิของน้ำมันสูงขึ้นให้เริ่มเคลือบทุกส่วนของวัตถุดิบ จากนั้นจะปล่อยกลิ่นหอมของปลาที่ดึงดูดไปทั่ว พลิกปลาอย่างต่อเนื่องทำให้เนื้อปลาทั้งสองด้านมีสีทอง ขณะที่ผิวด้านนอกกรอบและหอม ด้านในยังคงขาวนวลและนุ่ม นี่คือปลาซาดีนย่างบนแผ่นเหล็กที่ทำให้ลูกค้าชมเชยอยู่เสมอ ราคาของแต่ละตัวอยู่ที่ 5,000 วอน จากนั้นหยิบปลาฮาลิบัตออกจากกล่องด้านล่าง ต่อไปให้ตั้งกระทะร้อนและใส่น้ำมัน วางปลาฮาลิบัตที่เคลือบแป้งอย่างดีสลับกันบนแผ่นเหล็ก ปลาชนิดต่างๆ สามารถวางได้กี่ตัวและวางอย่างไร ลุงปักถือว่าทำได้อย่างชำนาญ การกระทบกันระหว่างเนื้อปลาและแผ่นเหล็ก เสียงซู่ซ่าที่ดังไม่หยุด ราวกับกำลังประกาศให้โลกรู้ว่าความอร่อยกำลังจะมาถึง และผลลัพธ์เช่นนี้ต้องการน้ำมันร้อนจำนวนมากในการรักษา ลุงปักยังคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเนื้ออยู่เสมอ เพื่อที่จะปรับตำแหน่งของปลาให้ทันเวลา ให้ปลาแต่ละตัวมีสีทองที่ดึงดูดใจ เปิดเผยด้านที่มีบรรยากาศการทำอาหารริมถนนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ยกขึ้นและส่งลงจานเพื่อเสร็จสิ้นการย่างปลาฮาลิบัต ใช้ปลา2ตัวเป็น1ชุด ราคาขายอยู่ที่ 5,000 วอน ต่อไปคือขั้นตอนการย่างปลาหมึก วางปลาหมึกที่คลุกแป้งเรียบร้อยแล้ว ลงบนแผ่นเหล็กอย่างเป็นระเบียบ จากนั้นจัดเรียงหนวดให้เข้าที่ด้านล่าง สร้างร่างกายปลาหมึกที่สมบูรณ์และใหญ่โต ปลาหมึกจะค่อยๆหดตัวเมื่อได้รับความร้อนสูง ใช้โอกาสนี้พลิกปลาหมึกทันที มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที และหนวดปลาหมึกต้องถูกตัดในทันทีที่พลิก ใช้กรรไกรตัดเส้นใหญ่ที่มืดและคลี่ออก ทำให้ดูเหมือนเป็นชิ้นใหญ่และคุ้มค่า เทคนิคการย่างที่พิเศษ แสดงด้านที่ดึงดูดของปลาหมึกอย่างเต็มที่ ทำให้มันกลายเป็นของว่างบนเตาเหล็กที่ร้อนแรงที่สุด นี่คือสิ่งที่ออกจากเตาในทุกครั้ง จะขายหมดอย่างรวดเร็วที่สุดคือปลาหมึกย่างบนเตาเหล็ก ราคาของแต่ละตัวอยู่ที่ 5,000 วอน จากนั้นก็วางปลา6เส้นตัวใหญ่ ลงบนเตาเพื่อเริ่มย่าง เนื่องจากขนาดใหญ่จึงสามารถย่างได้สูงสุด 5 ตัวในแต่ละครั้ง สัตว์ใหญ่แบบนี้เป็นการทดสอบความสามารถในการควบคุมไฟของลุงปักอย่างมาก ถ้าไม่ระวังจะทำให้ปลาย่างไม่ได้ จากนั้นใช้มือเหล็กพลิกปลาทีละตัว ในขณะนี้ปลาที่ทอดดูเหมือนกับตัวไหมทองที่หลุดจากเปลือกสวยงามเป็นประกายทอง เสียงที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งตลาดซูอยู่สามารถได้กลิ่น นี่คือปลา6สายที่ทำให้ลูกค้าชื่นชมไม่หยุด ราคาของแต่ละตัวอยู่ที่ 8,000 วอนเกาหลี สุดท้ายต้องทอดคือปลาหางยาวที่แพงที่สุด ครั้งนี้ต้องวางข้างๆถึงจะพอใส่ได้ พร้อมกับเสียงน้ำมันกระเด็นดังซ่า ด้านล่างของปลาหางยาวก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง เนื้อสัมผัสเปลี่ยนจากความนุ่มไปเป็นกรอบหอม ในขณะนี้ยังเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการกลับด้าน ด้านล่างของปลาหางยาวถูกทอดจนเป็นสีเหลืองทอง ราวกับสวมเกราะทองคำ ปลาทอดที่ลุงทำ รูปลักษณ์มักจะดึงดูดใจอย่างพอดี สุดท้ายยกมันอย่างช้าๆใส่จานเหล็กรอการเสิร์ฟ นี่คือปลาหางยาวที่ทอดบนกระทะเหล็กราคา 15000 วอนเกาหลีต่อชิ้น ทำทุกอย่างเสร็จแล้วร้านก็ได้ต้อนรับช่วงเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาเต็มที่ ที่นี่ไม่มีโต๊ะอาหารที่คุ้นเคย ลูกค้าทุกคนต่างก็ห่อกลับบ้านไปชิม โดยปกติแล้วจะเริ่มขายไม่ถึง2 ชั่วโมง ก็จะถูกซื้อจนเกลี้ยง ความหอมสดของปลาทะเลและความร้อนจากเตาเหล็กผสมผสานกันอย่างลงตัว ทานคู่กับข้าวสวย อิ่มท้องและอร่อยช่วยบำบัดทั้งวัน สำหรับชาวเกาหลีแล้วกิมจิคือกับข้าวที่ขาดไม่ได้ และจานไส้กรอกวัวที่ย่างจนมีน้ำมันเยิ้ม ก็เป็นคลาสสิกที่ไม่ควรพลาดในกระแสเกาหลี ร้านย่างไส้กรอกวัวที่ตั้งอยู่ในเขตคังนัมแห่งนี้ ได้จดสิทธิบัตรวิธีการจัดการไส้กรอกวัวของตนเอง ด้วยข้อได้เปรียบนี้ เจ้าของร้านสามารถเปิดยอดขายในตลาดได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเมื่อธุรกิจดี ใน1วันสามารถขายไส้กรอกวัวได้หลายร้อยกิโลกรัม แต่การทำไส้กรอกวัวให้ดีนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรามาถึงย่านคังนัมในกรุงโซลประเทศเกาหลี ร้านอาหารที่ขายไส้กรอกย่างนี้ สิ่งแรกที่พนักงานทำเมื่อมาถึง คือการเตรียมน้ำสำหรับแช่ไส้กรอก เริ่มต้นด้วยการเทผลไม้และผักสดที่หวานลงในถัง แล้วเติมเหล้าขาวลงไปครึ่งขวดแล้วต้มรวมกัน การปรุงรสนี้คืออาวุธในการเพิ่มกลิ่นหอมและลดกลิ่นคาว หลังจาก1 ชั่วโมงจะตักเศษน้ำซุปออก ส่วนที่เหลือคือน้ำผลไม้ที่หวานสด จะถูกเทลงในสนามรูปยาว พร้อมกันนั้นก็เทน้ำแข็งลงไปในอ่างเพื่อทำให้เย็นลงทันที ตอนนี้สามารถเปิดถุงได้ ใส่ไส้กรอกสดลงในน้ำผลไม้และผักเพื่อแช่ น้ำซุปที่หรูหราเช่นนี้ ก็เพื่อแช่ไส้กรอกให้สุกเพียงอย่างเดียว สุดท้ายใช้ก้อนน้ำแข็งจำนวนมากปิดทับทำให้ผนังไส้กรอกหดตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้สิ่งแปลกปลอมที่ติดอยู่หลุดออก หลังจากแช่เสร็จจะตัดไส้กรอกให้ยาวประมาณครึ่งเมตร เรียงอย่างเป็นระเบียบลงในถาดกรอง ทำความสะอาดง่ายและสะดวกต่อการย่างในภายหลัง จากนั้นตัดไขมันส่วนเกินออก การรักษารสชาติของลำไส้ไว้เล็กน้อย จะทำให้มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น ปฏิบัติตามสัดส่วนทองคำ7ส่วนผอม3ส่วนมัน เมื่อเสร็จแล้วให้ใส่กลับลงในถาดกรอง จากนั้นเริ่มเตรียมเครื่องหมักสำหรับลำไส้ ใส่กีวีลงในเครื่องปั่น สับปะรดกล้วยและเห็ดเข็มทอง จากนั้นใช้เหล้าขาวแทนน้ำเปล่าในการบดให้เป็นซอส นี่คือสารทำให้นุ่มจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารเติมแต่งสำหรับลำไส้ รสชาติอร่อยของลำไส้จะหายไปหากขาดมัน จากนั้นทาซอสผลไม้ให้ทั่วพื้นผิวของลำไส้ เพื่อเพิ่มกลิ่นผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับลำไส้ ทำให้มีรสชาติหวานฉ่ำนุ่มลิ้นและเคี้ยวได้ดีขึ้น หลังจากทาเสร็จแล้วให้หมักเป็นเวลา 3 ชั่วโมง จากนั้นก็เทลำไส้ใหญ่ที่เพิ่งมาถึงใหม่ออก ใช้แป้งข้าวสาลีเจือจางเมือกที่อยู่บนผิว คุณสมบัติการดูดซับของแป้งช่วยกำจัดเมือกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำความสะอาดเครื่องในอย่างแท้จริง สามารถเห็นเคล็ดลับความอร่อยของลำไส้ใหญ่ที่บ้านเจ้าของ ไม่เคยเป็นการย่างที่เข้าใจง่ายๆเลย แต่เป็นการทำความสะอาดและกำจัดกลิ่นที่ซับซ้อนในขั้นตอนแรก จากนั้นเทน้ำหวานในสัดส่วนที่เหมาะสม ใช้เครื่องหมักที่เจ้าของบ้านทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อปรุงรส นี่คือวิธีการหมักที่เป็นจิตวิญญาณของการย่างลำไส้ใหญ่แบบเกาหลี สามารถทำให้เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่น ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย เสร็จแล้วให้วางไว้ข้างๆเพื่อพัก ต่อไปต้องเริ่มจัดการกับหัวลำไส้ใหญ่ วางหัวลำไส้ใหญ่ลงบนตะแกรงแล้วขยี้อย่างแรง ขัดถูให้เมือกที่ติดอยู่หลุดออก ล้างให้สะอาดแล้วเทเบียร์ลงไปแช่ แอลกอฮอล์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเบียร์ สามารถละลายสิ่งสกปรกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ในลำไส้ของวัวได้มากขึ้น จึงทำหน้าที่ในการขจัดกลิ่นคาวและเพิ่มกลิ่นหอม เมื่อเปรียบเทียบกับลำไส้เล็กของวัว หัวลำไส้วัวจะมีความเหนียวและเคี้ยวยากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นน้ำผลไม้จากเนื้อนุ่ม ต้องเพิ่มเป็น2 เท่าจึงจะนุ่มและอร่อย รสชาติและความรู้สึกของลำไส้วัวจะได้รับการรับประกัน จากนั้นเราก็เริ่มเตรียมเครื่องเคียงสำหรับไส้เนื้อวัวได้แก่ต้นหอมซอยผัดเผ็ด หอมใหญ่สดสีเขียวสดใสจะถูกพับครึ่งและหักจากโคน เก็บเกี่ยวชั้นหนึ่งของเกลือและชั้นหนึ่งของความเมตตาเรียงซ้อนกัน ทำให้หอมใหญ่สูญเสียน้ำอย่างรวดเร็วและมีเนื้อแน่นกรอบ จากนั้นนำส่วนเล็กๆออกมาใส่ในจานอีกใบ ใส่ซอสเผ็ดเกาหลีสีแดงสดเพื่อทำการหมัก นวดซอสให้ทั่วถึงในทุกมุม หอมใหญ่ก็จะเปลี่ยนจากรสจืดไร้รสชาติเป็นรสเผ็ดจัดจ้าน สุดท้ายได้ทำการปรุงหอมใหญ่เผ็ดเสร็จสมบูรณ์ จนถึงตอนนี้การเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดได้ถูกจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว ในขณะนี้ผู้ที่ได้ยินเสียงเริ่มทยอยเข้ามา เพื่อที่จะได้กินไส้กรอกวัวที่เพิ่งออกจากเตา และเชฟก็เริ่มการแสดงการทำอาหารอย่างเป็นทางการ หยิบจานขึ้นไปที่ชั้นวางแล้วซื้อไส้กรอกวัวทุกชนิด จากนั้นเทลงในถาดอบที่ร้อนจัดเพื่อย่าง ไส้กรอกวัวที่ชุ่มชื้นทันทีทำให้เกิดเสียงดังอย่างรุนแรง ฉากที่เตาหลายเตาเดินหน้าไปพร้อมกันนั้น น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ อุณหภูมิที่ร้อนจัดค่อยๆขับไล่น้ำส่วนเกินออกไป ในกระบวนการนี้ เชฟจะคอยกลับไส้กรอกวัวอยู่ตลอดเวลา และตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ที่เคี้ยวได้ง่าย รอจนไอน้ำในจานค่อยๆ หายไป แทนที่ด้วยน้ำมันหอมกรุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่ ทั้งหมดนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ไส้กรอกวัวนุ่มและอวบอิ่ม พร้อมกับการกระเพื่อมของน้ำมันที่ยิ่งรุนแรงขึ้น ไส้กรอกมีสีน้ำตาลเข้มและมีกลิ่นหอมอร่อย จากนั้นยกถาดเหล็กขึ้นและเทน้ำมันส่วนเกินออก วางกลับไปแล้วโรยพริกไทยเพิ่มกลิ่นหอม ในขณะนี้สามารถใส่หัวหอมลงไปเพื่อให้หอม ให้กลิ่นหอมทุกเส้นซึมซาบเข้าไปในไส้กรอก สุดท้ายขุดหลุมตรงกลาง วางต้นหอมที่ช่วยลดความเลี่ยนลงไป แล้วโรยด้วยผงกระเทียมที่เป็นเครื่องเทศหลัก ไส้กรอกย่างที่น่ากินนี้ก็พร้อมให้ลูกค้าได้ชิม ไส้กรอกย่างสไตล์เกาหลีที่มีกลิ่นหอมไปไกล10 ลี้ เสิร์ฟพร้อมกับต้นหอมที่เผ็ดร้อน รสชาติก็ยิ่งอร่อย ราคาของไส้กรอกย่างจานนี้อยู่ที่ 30 วอน ไส้กรอกที่กรอบนอกนุ่มในและมีกลิ่นหอมจากถาดเหล็ก เนื้อสัมผัสที่เต็มไปด้วยน้ำมันและผงยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย กลับมาที่ไส้กรอกไขมันกับผัก อร่อยและน่าพอใจรสชาติยังคงอยู่ในความทรงจำ ความชื่นชอบของชาวญี่ปุ่นต่อปลาไหลย่าง เกือบจะถึงจุดที่ร้อนจัด เฉลี่ยแล้วทุกๆ 10 ตัวปลาไหลจะถูกชาวญี่ปุ่นกินไป 7 ตัว จึงเกิดการเรียนรู้การฆ่าปลานาน 3 ปี ฝึกการเสียบปลาเป็นเวลา 8 ปี 8 ปี รางวัลทองคำจากการย่างปลาตลอดชีวิต ร้านปลาไหลย่างที่ดูแลโดยลุงปัก ใช้ปลาไหลสดใหม่ฆ่าและย่างทันที ไม่เก็บข้ามคืนและไม่ใช้เทคโนโลยีหรือวิธีการที่รุนแรง พึ่งพาทักษะการย่างปลาไหลที่เป็นเอกลักษณ์ ก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของตัวเอง ถูกเพื่อนบ้านเรียกอย่างเป็นมิตรว่าเทพปลาไหล เวลา 8 โมงเช้า เจ้าของร้านลุงปักกลับมาที่กระท่อมตรงเวลา เริ่มเตรียมงานเปิดร้าน ปลาไหลย่างรสชาติต้นตำรับ ขาดไม่ได้เลยคือการย่างด้วยถ่านแบบดั้งเดิม เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการย่างด้วยเตาไฟฟ้าที่สะดวก มันสามารถมอบให้กับปลาไหล กลิ่นควันที่เป็นเอกลักษณ์และความกรอบนอกนุ่มใน นี่คือแหล่งที่มาที่สำคัญของรสชาติการย่างปลาไหล ลุงปักเทถ่านที่ทำเสร็จแล้วลงในถาดย่างทีละก้อน เหลือถ่านไว้สามสองก้อนเพื่อเตรียมชุดถัดไป รสชาติที่ยอดเยี่ยมจากมือที่แท้จริง ทำให้ธุรกิจของเขาคึกคักเป็นพิเศษ แค่การใช้ถ่านไม้ก็ต้องใช้ไปหลายถุง เด็กๆ เหล่านี้ก็เริ่มเตรียมการหุงข้าว ข้าวที่ใช้ทั้งหมดซื้อมาจากชาวนา ข้าวที่หุงออกมานั้น เม็ดสวยหอมเหนียวและเคี้ยวหนึบ น้ำซอสอย่างปลาไหลยังเรียกว่าน้ำซอสปลาไหล ถ้าไม่มีมันปลาไหลก็จะไม่สมบูรณ์ มันคือความพิเศษที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ของปลาไหลย่างจากบ้านลุงปัก น้ำซอสปิ้งปลาไหลของร้านปิ้งเกือบทุกแห่ง กลายเป็นสูตรลับที่ไม่เปิดเผย ในเวลานี้สามารถนำปลาไหลสดที่สั่งซื้อออกมาได้ ทั้งหมดมาจากเมืองชุนเต๋อในมณฑลกวางตุ้ง ปลาไหลคุณภาพดีที่ส่งทางอากาศมา ทุกตัวมีเนื้อแน่นและอร่อยกรอบ เพื่อความสะดวกในการจัดการ เชฟใช้ก้อนน้ำแข็งในการทำให้ปลาไหลหมดสติ ลดพลังชีวิตของปลาไหลลงอย่างรวดเร็วเหลือเพียง 30% ลุงปักเชื่อเสมอว่าหากควบคุมคุณภาพวัตถุดิบได้ดี ก็จะสามารถทำปลาไหลปิ้งที่มีรสชาติและกลิ่นหอมอร่อยได้ เห็นลุงปักจับปลาไหลด้วยมือเปล่า แล้วก็เอามาตอกลงบนเขียงทันที ยกมีดขึ้นแล้วกดปลาไหลให้ขาดเป็นสองส่วน เอากระดูกปลาและอวัยวะภายในที่มีผลต่อการบริโภคออก ควรจะเหลือเพียงเนื้อที่นุ่มและอร่อย เป็นวัตถุดิบสุดท้ายสำหรับการปิ้ง จากนั้นเขาก็ไม่ลังเลที่จะจับปลาไหลตัวที่สองมาจัดการต่อ เสียงของใบมีดที่กระทบกับเนื้อปลา ส่งเสียงดังใสและชัดเจน กระบวนการผ่าตัดทั้งหมด ราวกับการหั่นแตงกวาหรือผักใบมีดแม่นยำและรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคนิคและฝีมือ ลุงปักที่เติบโตมากับการกินปลาไหลที่สดและนุ่มที่สุด มีความชำนาญสูงในการจัดการปลาไหล ปลาไหลหนึ่งตัวตั้งแต่ถูกวางบนเขียงจนเสร็จสิ้นการแยกส่วน ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบวินาที รักษาชื่อเสียงของลุงปักในฐานะราชาใบมีดที่รวดเร็ว จากนั้นค่อยๆ ตัดหัวและหางออกทีละตัว แล้วตัดปลาไหลออกเป็นสองส่วน ทำให้สะดวกในการหยิบจับ และเตรียมสำหรับการย่างต่อไป ขั้นตอนถัดไปคือการเสียบไม้ที่ต้องใช้ทักษะมากที่สุด ที่เรียกว่าการฆ่าปลาต้องใช้เวลาเรียน 3 ปี การรวมปลา 8 ปี ย่างปลาไปตลอดชีวิต ย่างปลาไปตลอดชีวิต เห็นได้ชัดว่าการปลาเป็นเรื่องที่ยากกว่าการฆ่าปลามาก ต้องเว้นช่องว่างระหว่างชิ้นปลา เพื่อให้ความร้อนกระจายอย่างสม่ำเสมอ การจัดเรียงต้องแน่นและเรียบร้อย เพื่อหลีกเลี่ยงการย่างที่สั่นไหวไม่แน่นอน ลุงปักที่ชำนาญและมีประสบการณ์ สามารถจับปลาไหลได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เสียบปลาไหลสามท่อนให้เป็นหนึ่งชุดอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าทักษะและความเร็วของมือได้ถึงระดับที่ยอดเยี่ยม ในเวลานี้จึงสามารถแขวนป้ายเพื่อแสดงว่าเปิดทำการอย่างเป็นทางการ และถ่านที่ใช้ย่างเนื้อก็ถูกเผาจนร้อนแดง ลุงปักหยิบปลาแล้วนำไปวางบนเตาย่างทันที ร้านนี้รับเฉพาะการสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้น ทุกวันจะมีการซื้อปลาไหลสดใหม่และฆ่าแล้วย่างทันที ไม่เก็บของข้ามคืน และไม่ใช้เทคโนโลยีหรือวิธีการที่รุนแรง ผ่านไปเพียงไม่กี่สิบวินาทีของการย่างด้วยถ่านร้อน เนื้อปลาไหลเริ่มงอขึ้นอย่างไม่เป็นระเบียบ ลุงปักใช้มือเหล็กจับมันให้เรียบร้อยอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เขาฝึกฝนมาหลายสิบปีจนสำเร็จ เคล็ดลับเดียวคือการเคลื่อนไหวต้องรวดเร็วและท่าทางต้องดูดี การควบคุมระดับความสุกของปลาไหล เป็นการทดสอบทักษะพื้นฐานของช่างอย่างมาก ลุงปักต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเนื้ออยู่เสมอ เพื่อที่จะปรับตำแหน่งของเนื้อได้ทันเวลา ให้ปลาไหลแต่ละชิ้นมีสีเหลืองทองที่ดึงดูดสายตา ควบคู่ไปกับการย่างด้วยถ่านที่ลึกซึ้ง เปลวไฟร้อนเริ่มเลียทุกส่วนของปลาไหล ทำให้มันหยดน้ำมันและส่งเสียงดังป๊อกแป๊ก การกลับด้านแต่ละครั้งเหมือนการใช้เวทมนต์ ราวกับกำลังประกาศให้โลกรู้ว่าความอร่อยกำลังจะมาถึง จากนั้นก็จุ่มปลาไหลที่ย่างจนสุกลงในซอส เพื่อให้เนื้อมีชั้นบางๆ เหมือนปีกของแมลงหางหนีบที่เป็นสีอำพัน ผ่านการแช่ครั้งหนึ่ง เนื้อปลาไหลทันทีจากรสชาติที่จืดชืด กลายเป็นรสเค็มหวานที่อร่อย เสร็จแล้วก็กลับไปย่างในเตาไฟแรงต่อ ความร้อนสูงจากถ่านสามารถทำให้ซอสละลายและมีกลิ่นหอมได้อย่างรวดเร็ว ซึมซาบเข้าไปในทุกอณูของเนื้อ ให้รสชาติซอสที่อร่อยเพิ่มเติมแก่เนื้อปลาไหล เนื้อที่นุ่มนวลกับไฟถ่านที่ร้อนแรง ผสมผสานกันปล่อยให้เกิดสีอำพันที่ดึงดูดใจ เปิดเผยด้านที่มีบรรยากาศของการย่างปลาไหลด้วยถ่าน นี่ก็เป็นสัญญาณว่าอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้ว ปลาไหลที่ย่างเสร็จแล้วต้องกลับไปแช่ในซอสอีกครั้ง แบบนี้ถึงจะอร่อย พนักงานที่รับปลาไหลก็รีบตักข้าวใส่ชาม ซอสอย่างสูตรพิเศษต้องราดหลายรอบถึงจะอร่อย จากนั้นก็วางปลาไหลที่ย่างเสร็จแล้วลงบนข้าว ประกอบด้วยข้าวหน้าปลาไหลที่มีผักเคียงและซุป ราคาของเซตปลาไหลนี้อยู่ที่ 500 หยวน ปลาไหลที่ดูดซับกลิ่นหอมจากถ่านนั้นอร่อยยิ่งขึ้น 10 เท่า ความกรอบนุ่มของเนื้อปลาและความหวานของซอส พร้อมกันนั้นก็ผสมผสานกันอย่างลงตัว นำมาซึ่งงานเลี้ยงรสชาติที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้าวผัดเนยที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นสิ่งที่นักชิมหลายคนอยากกินแต่หาไม่ได้ ร้านนี้ใช้เนยแท้ที่สกัดสดๆมาทำข้าว ไม่ผสมกับน้ำมันพืชใดๆ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมัน ทำให้ข้าวผัดเนยที่ทำออกมามีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อม วัตถุดิบที่ดีคือความมุ่งมั่นที่เจ้าของร้านยึดถือมาโดยตลอด เรามาถึงร้านอาหารจีนแห่งหนึ่งในโตเกียวประเทศญี่ปุ่น การทำข้าวผัดเนยนั้นต้องมีการสกัดเนยก่อน ชิ้นส่วนของไขมันวัวที่แข็งตัวจากการแช่แข็งถูกยกออกมา มันเป็นของล้ำค่าที่เจ้าของเก็บรักษามานาน ช่างเริ่มต้นการสกัดน้ำมันวัว โดยการตั้งมันในกระทะเหล็ก วิธีการสกัดน้ำมันวัวที่พบเห็นได้ทั่วไป คือการผสมน้ำมันวัวกับน้ำมันพืชอื่นๆ แล้วทอด แม้ว่าจะเพิ่มปริมาณน้ำมันได้ในระดับหนึ่ง แต่กลับทำให้ความหอมและความเข้มข้นของน้ำมันวัวลดลง ในขณะที่น้ำมันวัวที่สกัดจากไขมันวัวเพียงอย่างเดียว น้ำมันที่สกัดออกมารักษารสชาติและกลิ่นของวัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการที่ใช้วัตถุดิบแท้แบบนี้ ในวงการเรียกว่าการสกัดแบบแห้ง ไขมันวัวที่แน่นหนาค่อยๆละลายภายใต้ความร้อน ค่อยๆกลายเป็นน้ำมันเหลวที่ใสสะอาด ส่งกลิ่นหอมของน้ำมันที่ดึงดูดใจไปทั่ว สร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความอร่อยของข้าวผัด และเนื้อหลักของไขมันวัวก็เปลี่ยนจากสีขาวนวลอ่อนนุ่ม กลายเป็นสีเหลืองไม่เกรียม ลุงปักใช้โอกาสนี้ยกมีดเข้ามาและหั่นเป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้ไขมันวัวได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอ และกลายเป็นน้ำมันวัวได้อย่างรวดเร็ว สาเหตุที่ไม่จัดการล่วงหน้า ก็เพราะว่าหลังจากละลายจะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น และไขมันวัวที่ถูกมีดเปิดเผยข้ามตัดอย่างสะอาด เผยให้เห็นเนื้อข้างในที่นุ่มขาวและอวบอิ่ม สวยงามจนไม่มีสิ่งเจือปนแม้แต่น้อย ก้อนน้ำมันที่มีไอน้ำผสมอยู่ ภายใต้ความร้อนสูงค่อยๆระเบิดออก ส่งเสียงดังสนั่นของไขมันที่เดือดพล่าน และความชื้นในไขมันวัวก็ระเหยออกไปด้วย ทำให้หลุดพ้นจากการถูกกักขังและลอยขึ้นมาบนผิวน้ำมันทีละตัว เป็นสีทองไม่หอมที่บานสะพรั่งในกระทะร้อน เมื่อกระบวนการสกัดน้ำมันวัวถึง 80% ก็สามารถใส่ต้นหอมปักกิ่งที่รอคอยมานานลงไปได้ สามารถลดกลิ่นแปลกปลอมที่ติดมากับเนยได้ในขณะเดียวกัน ยังสามารถเพิ่มกลิ่นหอมอ่อนๆของต้นหอมให้กับเนยที่ได้ ทำให้มีผลในการขจัดกลิ่นคาวและเพิ่มความหอม เมื่อของทอดในหม้อกลายเป็นเศษน้ำมันกรอบหอม นั่นคือสัญญาณว่าเนยพร้อมที่จะออกจากหม้อ ก่อนอื่นให้ตักเศษน้ำมันและเศษต้นหอมที่ทอดจนแห้งขึ้นมา จากนั้นให้ตักเนยที่มีสีทองออกมาและกรอง แยกสิ่งสกปรกและสิ่งเจือปนที่เหลือออก และเศษน้ำมันกับเศษต้นหอมก็จะไม่ถูกทิ้งไป เพราะพวกมันเป็นวัตถุดิบที่ดีในการทำข้าวผัดเนย เชฟจะหั่นพวกมันเป็นชิ้นเล็กๆที่เหมาะสำหรับข้าวผัด ดูเหมือนจะเป็นการกระทำที่ประหยัด แต่เป็นเคล็ดลับในการใช้คุณค่าของวัตถุดิบและกลิ่นหอมของข้าวผัด ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ จากนั้นให้ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันแล้ว ใช้ช้อนเหล็กคนให้เนยละลายอย่างรวดเร็ว ตักไข่เหลวใส่ลงไปจนเต็มช้อน ตามด้วยข้าวสวย1ช้อน ใช้ช้อนคนข้าวให้แตกออกทีละเม็ด ใส่เกลือขาวเล็กน้อยลงไป รักษาไฟกลางแล้วค่อยๆทำต่อไป ต้องให้ไข่เหลวยึดติดกับข้าวก่อนที่มันจะจับตัวเป็นก้อน เมล็ดข้าวสีทองกระโดดขึ้นลงในกระทะร้อนอย่างเป็นระเบียบ แต่ไม่มีเมล็ดข้าวเม็ดไหนตกออกนอกกระทะ สามารถเห็นถึงฝีมือและทักษะของเชฟที่ละเอียดและชำนาญมาก ในขณะนี้สามารถใส่เศษเนยลงไปผัดรวมกันได้ เปิดไฟแรงแล้วผัดต่อเพื่อให้เกิดกลิ่นหอม ให้กลิ่นหอมของเนยค่อยๆซึมเข้าไปในทะเลข้าว ขณะผัดอย่างเข้มข้นโมเลกุลของกลิ่นหอมถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ ข้าวสวยถูกผสมอย่างทั่วถึงจนมีกลิ่นหอมกรุ่นร้อนจนลิ้นไหม้ สุดท้ายได้กลับมาเป็นจานข้าวผัดที่เต็มไปด้วยสีทองและหอมกรุ่น ไม่เห็นเนื้อวัวแม้แต่นิดเดียว แต่กลับเหมือนฝูงวัวที่วิ่งพล่าน เมื่อเข้าปากเต็มไปด้วยกลิ่นเนื้อวัวและรสชาติที่เข้มข้นวิ่งตรงไปยังต่อมรับรส ทำให้รู้สึกพอใจและอิ่มเอมอย่างมาก ตี 2เมื่อร้านค้าข้างถนนปิดหมด สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือกลุ่มคนกลางคืนที่หิวโหย พวกเขามาที่ร้านดังนี้ ร้านนี้ไม่มีหน้าร้านและไม่มีป้ายชื่อ มีเพียงกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และอาหารจานเด็ดของพวกเขา เชฟแต่ละคนทำอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม พนักงานแต่ละคนเสิร์ฟอาหารได้อย่างมีฝีมือ บวกกับชุดสีดำที่เป็นเอกลักษณ์ และบุคลิกที่ไม่ชอบพูดคุย ทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านข้าวผัดที่มีชื่อเสียงในหมู่คนท้องถิ่น เพื่อเปิดเผยม่านลึกลับ เรามาถึงตลาดกลางคืนซื่อหลินที่ไต้หวัน ตี 1เมื่อร้านค้าอื่นๆ เริ่มปิดร้าน พนักงานชุดดำกลุ่มหนึ่งเริ่มพิธีเปิดร้านของพวกเขาอย่างเป็นทางการ พอเปิดร้านก็มีลูกค้าเข้ามาแถวรอรับหมายเลขจำนวนมาก ก่อนทำอาหารเชฟจะนำไขมันหมูที่แข็งตัวออกมาแล้วทำให้ร้อน เมื่อเจออุณหภูมิสูงไขมันหมูเริ่มละลายออกมาเรื่อยๆ กลายเป็นน้ำมันใสที่โปร่งแสง ส่งกลิ่นหอมของน้ำมันที่ดึงดูดไปทั่วบริเวณ สร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความอร่อยของอาหาร จานแรกที่จะทำคือเมนูยอดนิยมที่นี่ไข่เจียวกุ้ง น้ำไข่สีทองไหลลงมาเหมือนน้ำตก ทันใดนั้นก็เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรง ใต้ความร้อนที่กระตุ้นน้ำไข่ขยายตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ใช้ช้อนเหล็กคนไข่ให้สุกทั่วถึง และควบคุมให้สุกประมาณ 3 ส่วน ยกไปไว้ข้างๆรอใช้ จากนั้นตักกุ้งที่ลวกสุกแล้วใส่ลงไป แล้วเปิดเตาใหม่เทไข่ลงไปอีกจาน เปิดไฟแรงแล้วคนไข่ไม่หยุดเพื่อให้ไข่สุกเร็ว หมุนไปทางซ้ายจะช่วยป้องกันไม่ให้ไข่ติดกระทะและไหม้ ขั้นตอนนี้ทดสอบความสามารถของเชฟในการควบคุมไฟ ก็แบบนี้แหละผัดไปพร้อมกับใส่ไข่และเปิดไฟแรง จนกว่าไข่จะสุกเต็มที่ก็สามารถปิดไฟและยกกระทะได้ เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วถือจานมาเริ่มเสิร์ฟอาหาร กลัวว่าอาจจะช้าไปไข่จะเย็น เด็กเสิร์ฟที่รับจานไปหยิบซอสแล้วเทลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่เจียวอย่างมีสีสัน จานที่ตามมาคือจานเด่นของที่นี่คือไก่ผัดกะเพรา เชฟเริ่มต้นด้วยการจัดเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อย จากนั้นตักน้ำตาลขาวใส่เพื่อเพิ่มรสชาติ ข้างๆผู้ช่วยกำลังทอดไก่ไปพร้อมกัน ไก่ชิ้นอวบอ้วนกระเด็นน้ำมันอย่างรุนแรงในกระทะ และทิ้งรสชาติกรอบหอมไว้บนตัวเอง จากนั้นเขานำไก่ที่ทอดเสร็จแล้ว ยกกระทะทั้งหมดไปใส่ในหม้อของเชฟ เริ่มต้นทำการตกแต่งจานอย่างเป็นทางการ เห็นเชฟทำอย่างรวดเร็ว เทน้ำส้มสายชูและเหล้าขาวที่ใช้ในไก่ผัดกะเพราเข้าไปทั้งหมด จากนั้นเปิดไฟแรงและโยนกระทะอย่างเต็มที่ เพื่อให้ซอสซึมซาบเข้าไปในทุกชิ้นของไก่ กระทะที่เต็มไปด้วยไก่ลอยอยู่ในมือของเชฟ กระบวนการนี้อันตรายและน่าตื่นเต้น ทดสอบทักษะของเชฟไปพร้อมกัน ไก่ชิ้นต้องหยุดไฟเมื่อเริ่มมีสี ไม่ควรทำให้ไก่ชิ้นไม่กรอบเพราะผัดจนชื้นเกินไป จากนั้นเทถั่วลิสงเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ใส่พริกแห้งเพื่อเพิ่มสีสัน ต่อไปให้เปิดไฟแรงแล้วผสมให้เข้ากันแล้ว สามารถตักออกได้ เขาตักไก่ชิ้นใส่จานทีละชิ้น เมื่อจัดเรียบร้อยแล้วก็ส่งออกไปโดยไม่ลังเล เทคนิคที่ชำนาญและความคิดที่เด็ดขาด ปริมาณก็ถูกจัดสรรอย่างไม่มีที่ติ และเด็กที่รับจานก็มีฝีมือยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาจัดเรียงจานร้อนอย่างเรียบร้อยบนแขน การพูดและการกระทำกลับไม่ถูกกระทบเลย เขายังสามารถเร่งให้เชฟทำงานเร็วขึ้นได้ มีข่าวว่าเขาสามารถถือจานได้ถึง 10 จานในครั้งเดียว ทักษะเช่นนี้เพียงพอที่จะทำงานแทนเครื่องส่งอาหารอัตโนมัติ 3 เครื่อง ต่อไปที่จะทำคือจานพิเศษของท้องถิ่นคือเนื้อหมูผัดน้ำมันงา เขาเทไตหมูหั่นชิ้นทั้งจานลงในหม้อเพื่อลวก ต้องบีบเลือดและสิ่งสกปรกที่ติดออกให้หมด แต่ต้องหลีกเลี่ยงการลวกมากเกินไป เมื่อเห็นเนื้อหมูเริ่มงอเล็กน้อยให้รีบตักออกทันที จากนั้นเทน้ำมันงาจำนวนมากลงไปเป็นฐาน แล้วใส่ขิงซอยจำนวนมากลงไป เขย่ากระทะเพื่อให้ส่วนผสมมีกลิ่นหอม จากนั้นเทเนื้อหมูกลับลงไปแล้วเปิดไฟผัดต่อ ตามด้วยการเทข้าวสาเกลงไป เปลวไฟที่รุนแรงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที ส่งกลิ่นหอมของเหล้าข้าวที่เบาบาง ทั้งหมดนี้เพื่อความอร่อยของเนื้อหมู เวลาทั้งหมดในการผัดต้องควบคุมให้อยู่ใน 30 วินาที ถ้าผัดนานเกินไปจะทำให้เนื้อหมูแข็ง นี่คือเนื้อหมูน้ำมันงาที่ทำให้ผู้ทานชื่นชมไม่หยุด รับประทานแล้วนุ่มลิ้นลื่นและกรอบ ต่อไปจะทำอาหารที่เป็นเนื้อวัวซาเฉาที่มาจากมินหนาน เพื่อให้เนื้อวัวยังคงนุ่มและฉ่ำ ลุงปักใช้วิธีการผัดแบบชื้นเพื่อรักษาความนุ่ม จากนั้นใส่ซอสซาเฉาเพื่อเริ่มการผัด สำหรับคนท้องถิ่นซอสซาเฉากับเนื้อวัวถือเป็นการจับคู่ที่ลงตัว ถือเป็นการจับคู่ที่ดีที่สุด จากนั้นหยิบผักบุ้งรอบแรกเตรียมปิดท้าย ใช้วิธีการโยนกระทะเพื่อเปลี่ยนผัก เป้าหมายคือให้ผักบุ้งสุกเร็วและหดตัว จากนั้นหยิบผักบุ้งรอบที่สองใส่รวมกัน ลุงปักใช้ทักษะการผัดที่ยอดเยี่ยมและความแข็งแรงของแขน ทำให้หม้อที่เต็มไปด้วยเนื้อและผักพลิกกลับอย่างมีระเบียบ แต่ไม่เคยมีชิ้นไหนหลุดออกจากหม้อ เพียงพอที่จะเห็นถึงความชำนาญของลุงปัก จากนั้นรีบยกจานผักมา ตักอาหารร้อนใส่จานจนเต็มแล้วส่งออกไปอย่างรวดเร็ว และน้องชายก็ยื่นมือเร่งเร้าเหมือนทุกครั้ง บรรยากาศแบบนี้ทำให้แม้แต่การหายใจก็รู้สึกอึดอัดมากขึ้น ราคาของเนื้อวัวซอสสาเฉาที่ประกาศเสร็จสิ้น จากนั้นเขาก็ไม่หยุดพักใส่พริกและหัวหอมลงไป เริ่มทำเต้าหู้ตุ๋นซอสแดงของร้าน เพื่อทำจานนี้ให้ดีต้องเตรียมพื้นฐานให้ดี เต้าหู้จะอร่อยหรือไม่ ขึ้นอยู่กับน้ำซุปพิเศษในหม้อ แค่ผักข้างเคียงก็ใส่ลงไปเต็มหม้อครึ่งแล้ว เชฟใส่วัตถุดิบไม่ยั้งมือจริงๆ เป็นที่กล่าวขาน ขณะที่ผู้ช่วยข้างๆ ค่อยๆ ใส่เต้าหู้ลงในน้ำมัน การปะทะกันระหว่างความชื้นและความร้อนทำให้เกิดเปลวไฟที่รุนแรง อุณหภูมิของน้ำมันที่ร้อนจะทำให้ความชื้นภายในถูกบีบออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดเสียงคลื่นที่โหมกระหน่ำ ทำให้เต้าหู้มีสีเหลืองไหม้ที่สวยงาม เชฟที่รับเต้าหู้มา จึงเติมต้นหอมสับลงไป ตุ๋นจนเดือดแล้วรีบปิดไฟและตักออกจากหม้อ เต้าหู้ที่ดูดซาบน้ำซุปเข้มข้น ด้านนอกเต็มไปด้วยซอส ข้างในนุ่มลิ้นและมีรสชาติ เมื่อเข้าปากรสชาติอร่อยจะไม่สามารถต้านทานได้ นี่คือเต้าหู้แดงที่ขายในราคา 130 ดอลลาร์ไต้หวัน จานถัดไปคือบะหมี่ผัดเนื้อที่เป็นราชาแห่งของว่างยามค่ำคืน เริ่มต้นด้วยการเติมน้ำสะอาดลงไปในเนื้อเพื่อให้ตุ๋น จากนั้นใส่ซอสซาเฉาเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วเปลี่ยนผักบุ้งเป็นเส้นบะหมี่แล้วเริ่มผัดได้เลย ใช้ตะหลิวคนให้เข้ากันอย่างแรง ในกระบวนการนี้ต้องรักษาไฟให้แรงและรวดเร็ว ต้องให้เส้นบะหมี่ร้อนจนลิ้นไหม้ถึงจะอร่อย บะหมี่ผัดเนื้อของเขามีความแตกต่างที่สำคัญ คือการใช้ซอสพื้นฐานในปริมาณมากเพื่อเพิ่มรสชาติ ทำให้เส้นบะหมี่มีความเหนียวและนุ่มเด่นชัด เมื่อเส้นบะหมี่ร้อนแล้วให้เติมผักบุ้งลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน หลังจากนั้นให้เปิดไฟต่อแล้วผัดต่อไป สาบานว่าจะให้เส้นบะหมี่ทุกเส้นดูดซาบความเข้มข้นของน้ำซุป หลังจากผัดไปทั้งหมด 81 ครั้ง ปิดไฟอย่างรวดเร็วแล้วตักออกจากหม้อ โดยการใช้ช้อนตักเพื่อคลายเส้นบะหมี่ เพื่อให้สามารถตักเส้นบะหมี่ด้วยช้อนในหม้อได้ ซึ่งสำหรับเส้นบะหมี่ที่ติดกันในหม้อเต็มๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ที่นี่ทุกจานทำการสั่งแล้วผัดสดใหม่ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ได้กลิ่นหอมจากหม้อ และยังตอบสนองความอยากอาหารของลิ้น ราคาของแต่ละจานอยู่ระหว่างถึง 160 ดอลลาร์ไต้หวัน คุ้มค่าอร่อยไม่แพง ทำให้มันกลายเป็นร้านขายของที่มีตำนานในตลาดกลางคืนซีหลิน